สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้า Toyota Camry นะครับ 2020 นะครับผม ตัวไฮบริด ติดตั้งเสร็จแล้วหลักการใช้งานเราก็สั่งเปิดด้วยรีโมทได้นะครับ กดปิดด้วยรีโมทได้นะครับ อันนี้ได้ติดระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะครับ เสริม เตะปิดได้นะครับ เปิดจากสวิตช์ท้ายเดิมได้นะครับ กดปิดจากสวิตช์